เคยออกมาพูดแล้วหลายครั้งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างตนเองกับพี่บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ถ้าหากับจิ้น ก็ไม่ว่ากันนะคะ คือถ้าจับมาจิ้นเฉยๆเนี่ยไม่ว่ากัน แต่ถ้ามาตีข่าวเพื่อหวังยอดวิวหรือว่าเรียกกระแสก็คงยอมไม่ได้ ล่าสุดบุ๋ม ปนัดดาก็เลยนำตัวอย่างของสองเพจที่ลงข่าวมาเตือนผ่าน ไอ จี ของตัวเองค่ะ
ไม่อยากให้พวกโซเชียลที่เขาทำแบบเนี้ย คือเขาต้องการคนเยอะคนกดเข้าไปดูเนาะ
อืม ค่ะ
เออ ยอดยอดกดคนกดเข้าไปดู ซึ่งพี่รู้สึกแค่รู้สึกไม่สบายใจที่โดนเอาไปใช้ประโยชน์อะ
ได้คุยกับทางพี่บิณฑ์หรือว่าพี่ไทยบ้างหรือยัง
คุยกับพี่ไทยบุ๋มจริงๆผมคุยกับพี่ไทยเกือบทุกวันเลยนะ
ค่ะ
คุยแบบว่าพี่เออลงพื้นที่ไหนกันอะไรอย่างเงี้ย คือเพราะว่าพี่บิณฑ์เนี่ยเขาจะไม่ค่อยโซเชียลเท่าไหร่ไง
อืม ค่ะ
แต่แต่พี่บิณฑ์น่ะเอ่อเวลาลงทีนึงคือหมายถึงลงพื้นที่ทีนึงเราก็จะเจอแล้วก็จะคุยกับพี่พี่บิณฑ์เป็นหลักก็ก็ก็ด้วย
อืม
แต่ก็เคยเวลาอยู่ต่อหน้าทั้งสองคนเขาเคยคุยมุกเล่นๆกันว่าให้เลือกใคร ให้บุ๋มมาเลือกใคร
อืม
เลือกพี่พี่ท็อปหรือพี่ไทยบุ๋มบอกว่าบุ๋มเลือกไม่ได้
อ่ะ
<laughs> บุ๋ม
<chuckles>
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืมค่ะหลังหลังจากแบบเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยแบบมาที่พี่บุ๋มโพสต์ได้คุยกับพี่ๆเขาหรือยังคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ส่งให้ดูแล้วค่ะ ส่งให้ดูแล้วค่ะ
พี่เขาว่าไงบ้างคะ
ส่งให้ดูแล้วพี่ พี่ก็บอกว่าอ้าวทำไมพี่ไทยว่าส่งให้พี่ไทยดูไงแล้วก็พี่ไทยบอกอ้าวทำไมไม่ข่าวไปข่าวกับพี่ไทยบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้พูดขำๆไปเลยเนาะพี่
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องขำๆกันมากกว่า
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ